รถหลาย อยู่ช่องดาร์กเศร้าครับช่วงนี้ <laughs> มาพบกับโนเศร้าครับมื้อนี้ <laughs> พิสิทธิ์ครับพิสิทธิ์ มาเล่นร้านเสียเองครับ
มึงรอ
รอทีมงานรอๆวันนี้ <laughs> ทีมงาน
บ่ได้ถ่ายรูปบ่ได้
โอ้ย แกนแกนเลย คือยังกินบ่ถูกต้องนี่ กินคือกินดีโด
บ่ หอนได้หมด
บ่
หอนได้เลย
มื้อคืนนี้สอดแจ้งเลยคนหรอ นอกว่าที่สองนั้นที่จะสอดแจ้ง สอดแจ้งแก้ปังเลย
กินกาแฟเสีย เดี๋ยว ตอนนี้ก็อยู่ร้านเสี่ยเหน่งครับ ร้านทงพลวัสดุสาขา 2 ครับ ตอนนี้มาเบิ่งเพิ่นถมที่ใหม่ครับ มื้อนี้จะแปลกตาไปจากแรกๆ ครับ เมื่อประมาณ 2 ปีก่อน รถดำทีมงานคนรองได้มื้อนี้ มีรถแมคโคร บรรยากาศก็ดีอยู่ครับนี่ มาเบิ่ง SK 120 โคเบโค โกเบโคครับ อยู่กับทีมงานโนนซาวครับ ตอนนี้เพิ่นมาเล่นกับทีมงาน พู้น เสี่ยใหญ่เพิ่นบ่อยากเข้ากล้องปานใดดอก สังเกตเบิ่งครับ ตอนนี้กำลังถ่ารถอยู่ครับ เพิ่นสิมาใส่กระจังหน้า นี่ครับ ของ Rokky โอ้ เสี่ยสั่งมาเท่าใดนี่ 5,500 ครับ เสี่ยนี่ว่า เดี๋ยวตอนอยู่ใส่ค่อยมาถ่ายต่อครับ บักย่างเพิ่นก็หัวแต่มาฮอดครับ โอ้ ตาเพิ่นคนรอ จากร้านสาขาหนึ่งครับ นี่ สิมาเปลี่ยนมันกระจังหน้าออกนี่ Rokky เพิ่นครับ เสี่ยนงครับ เบิ่งเจ้าของมันสิลงมาหน่อยหน้าตาเป็นไงเบิ่งเด้อ ยังโสดครับยังโสด
มันใส่กุญแจว่าอะไรพวกเรา บอกหน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปนี้
เอาบอกกัน
เอาบ่ได้มาเฮ็ดเอาถ่ายเอามาทำมาถ่ายนี่ครับมันออกมาแล้วครับ ซื้อใหม่ราคา5,500อันเก่ามันหมอง ไฟแตก
ลงบินไว้เรื่องยังโอ้ยัง ไอ้โอ้ยัง
โลกเอียง
บ้านนั่งหัวนอน
ของกูเลย
เงินจีนเอาที่วัดก็ซื้อยังอ่ะ พาดอนไม่นำมันอ่ะ ก็ซื้อยัง โอ้โห โอ้
โลกเอียง
บอก200
เอาไปแล้ว
นี่เดี๋ยวเอาไปยังไง
เอากุญแจมาหรอ
ลงบินใหม่แล้วอ่ะ
คือคู่โอ้บ่
เออ
เอาละ เอากุญแจมา
ไม่ได้บ้านใดนี่เสีย
โอ้มาขอจัดเต็มเลยวันนึง
โอ้
โอ้
บอก200
7 คิวแล้วครับนี่มันนึง
ถอยเขาเลย
เขียบชิบหายเลยเฮ้ยนี่
เงี้ยเลย
ก็ซื้อเมียงเมียพันนี่ยัง โอ้เขียบจน
เสียเบ็นบ้างในเสียเบ็นไงวะเมื่อกี้
โอ้สุดยอดเลยสิเป็นลมดีป่ะ แบกปูนขึ้นปูน
เออ
เกือบพระทั้งฝ่า
บอกแล้วซื้อคู่โอ้บ่
ซื้อยังสิหลอดคู่โอ้บ่ หลอด แล้วซื้อคู่โอ้บ่
ตลาด
เบิร์ครับคนหนึ่งเห็นงานคนหนึ่งก็สร้างงานครับ <laughs> หลงใกล้ หลงแล้ววะ
หลงแล้วนับอีกรอบนึงเลย
เป๊ะ
โอ้
ยังว่าอยู่ เงินทางใดเนาะบาทนี้
เงินคู่
โอ้โหบ่ได้ไปนั่งกันคู่กันคู่บ่ได้ไปนั่ง
จานลอยครับครับเดกาเบอร์2 270ด้วยกันนี่
แล้วสิหลอดบอกยังก่อนอ่ะ
150
อันนั้นบ้านขอนแก่น
ซอยเขาน่ะ200
ฮะ
ซอยนะ200
เอาเหลือ1,000อยู่เหมือนกัน
อันนี้ไปว่าแกนนั่นบ่นี่ว่า
ตอนนี้เขาปัดไป
มันกี่ขาได้ก็มาแก้ขา
เอฟซีต้นครับคันนี้นี่ เบอร์1103 FC เบอร์เอ็นเต้าครับ ฮะ สร้างเอสกับสร้างหน่อยการันตี การันตีเลยว่าใส่ในวง2 3เหมือนทอดอีก ขายแฮงลี่ นี่ละคม ฮะ อะไร
ได้ ว่า
ว่าน้ำยาเอเบิร์ด
มึงอย่าเดี๋ยว
ซื้อมาทั้งแบบเติมเลยกันเติมพี่ เก็บต่อเว้นมา โอ้เดี๋ยวลงฟังดินี่ โอ้ยฟังด้วยเอ็มเด้ ก็เราฟังกัน อันนี้ฟังยูทูบไม่ต้องฟังยืด อันนึงเป็นน็อตจะทับตะกูอันนึงเป็นน็อตที่หัวเหยียด หัวเหลี่ยม มันเป็นอย่างเดียวเนาะ มันสมควรแล้วที่เขาเป็นต่างสั่งพร้อมเป็นอย่างเดียว เสียน้องสุดได้ซื้อแน่ๆต่อไป โอ้ย ลงยูทูบลงยูทูบ ผมหมดร้านไหนด้วยนี่ มึงค่าโฆษณาเลยนี่ค่าโฆษณา3 ขวดไป ค่าโฆษณา3 ขวดร้านนี่
ได้ ไหนอ่ะ
โอเคโอ้กระดานเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราเบียน
ครบครับ200
เออเสียเป็นบันไดก็บันได
บันคอนี่บันคอ
เอานี่บันคอ
บัน
ติดต่อเลยครับอิฐหินปูนทรายเพิ่มผลสรุปอยู่แถวๆนั่นไร่ครับสุรินทร์ครับ
เข้าไปร้านนี้ก็ได้
ขับไปร้านนี้ครับมีไอ้สาขาสองครับสังเกตดูสิมีเสาเอกับเสาทรูมูฟอยู่นี่ครับ
200 200 200
ตอนนี้ติดโควิดต่อไปเลยครับ ไปลงกันนะครับรถครับ นี่เสียนงต้นหนาครับอย่างเดียว เออ ยังเสียไปสีเดียวมันหนักเกินวะ ง่ายง่ายอยู่ เขาสร้างใหม่เขาสร้างให้พอนี่ น้องยังไม่นี่ รถต่อต่อ
ปกกับเว้ยที่ของมึง
โดนเลย
เลยได้กูเช็คไง
ไม่ได้นอนหลายตัว
ไม่เป็นไรตอนนี้ขออะไรไม่สนเราได้ตอนกลางมันหลาย
พอถึงตกไปมันเป็นติดเดียวกันเลยวะ
เดียวก็นี่เดียวต้องมาถอดเขาถอดน้ำมัน ลงต่อไป ตามความดินใส่ของทาง
ขอไปกูมาแต่ทั้งมาเลยใครเขายังนะตก
นี่
ฟังแล้ว ยังไม่ตัวผมโอ้ ลมยังการสะเทือน
เขาอยากให้มันยัง คนสิเกษียณแพงเนาะ 60 กว่าปีนี่
ไอ้มวยถอนไงอยู่
ไม่ใช่หรอกไม่ได้หรอก
อันนี้เลยหลายอย่างเลยนะโอ้นอนกับกูไปเยอะไปซื้อนะ ใจก็ไปซื้อนะ สำหรับประกอบไม่เสร็จนะ วันนี้ก็ไม่ได้ขายเล็กว่ะ ไอ้เจ้าไหนเนี่ย ไอ้เจ้าไหนเนี่ย นึกว่าจะไปขายเล็กของเอาไปปลาขายเล็กอย่างเดียว ว่าเพิ่นอุ่นหน่อยเพิ่นอุ่นละบอกไปแล้ว เพิ่นอ่ะโอ้โหครับเดินสภาพ ใส่เพิ่นบอกว่า เดี๋ยวดูก่อน ครับตอนนี้ก็ล่างครับตอนนี้เดี๋ยวนี้ไม่ล่างครับ
คุณครับตัวนี้
เก็บสิอุ่นเลยเท่า ล่างครับตอนนี้ล่างก่อน ส่งดูดีมีสถุน สวัสดีครับ
ไม่ปวดปวดเท้าอยู่ทำให้น้องอ่ะนี่ไม่ปวดเท้าเลย อะไร ที่มือก็หลังปวดเท้า
เลยไปกันละ ตัวนี้ที่งานกับเครื่องปั๊มก็มีเลยครับติดตั้งมีแต่ใส่ขัน แต่ความที่ว่าล่างแต่ว่าก็ติดตั้งให้ เดี๋ยวของเราดีพวกสีเองแต่ว่าก็ติดตั้งให้กัน บรรยากาศฝนตั้งตกครับตอนนี้ ไอ้ฝนตกแบบ
อ๋อมันไม่ใช่แบบน้ำอะไรแค่ห้วยหน่อยนึงพอเขาจะผม
ตามเป็นเสียสองก็เป็นมือสองดีเนาะ โอ้น้องนิ้งตามมาให้วะ เฮ้ยมันเป็นสิ่งที่อยู่วะ
ของมันหนักลงไปบ่เด้อ
เป็นการใส่กับตอนนี้เป็นหนึ่งเป็นการใส่เองเลยทำผูกไผ่เองเลย เอาคือแค่นี้เองเสีย
เนี่ย
มันต้องใส่ไอ้แม่งทานบังคับตัวนี้
บ่ต้องหาตัวนี้ว่าตัวนี้กับตัวนี้ต่างหากกันตอนนี้หรอก
นี่
ที่ทางบวกบวกนั่นน่ะบวกบวกเลย โอ้
เฮ้ย บัวขายขยะครับขายขวดเขามาจอดจอด ตอนนี้ดูมึงกี่แล้วเราก็จอด มันเนี่ยเดี๋ยวต้องได้เต็ม
บนใส่บนไฟกระโดดมาตัวนี้ยังไง
นี่เนี่ยนาเสียนี่ไม่กระจกครับนี่
ใส่กิน
ใส่กิ๊ก
มาจากคิว
ใส่งอหน่อยใส่งอหน่อย เอาใส่กิ๊กเนาะ ฝากอะไรก็ใช่ครับก็ต้องดักเซลเชเนล
ขอบคุณพรีเซนเตอร์ครับวันนี้ที่มาถ่ายรูปให้ได้แล้วไปที่ต่อให้คนเลย แต่ให้เลย ค่าจ้าง3 ขวด
ค่าจ้าง3 ขวดครับ เรียนนี้5 บาท อยู่สาขา2ครับตอนนี้ร้านเพิ่มพูนวัสดุ
ไอ้เดี๋ยวพวกเราที่นะ ไปก่อนไอ้ที่ตัวนั้นที่ด่าโคตรโคตรต้องใช้
อีหยังเขาจะไปตัดต่ออยู่
เราต้องยูทูบ
บ่อยไปอันนี้เลยดิ
เราทุกเงินเดือนนี่ทุกเดือนนี่ดินี่
เรื่อยๆเลย คนติดตามไหนคนติดตาม
คนโดยการ2 คน
คนติดตามพันคนขึ้นไปยัง
พันคนขึ้นไป
แต่ครูเลยไปหลุนมัดบานหมดแดงบกอันนี้ครูเหมือนมาสวด
กูพูดแล้ว ให้จังสีก็ว่าเพิ่นแบบทานมาเอง
มาสะล่วงวันอย่างเงี้ยกับว่าไปเพียง
อันแรกเขาคุยก็ติดตามหาอยู่แต่ขอเสียคือเขาจำรหัสเขาบ่ได้
เป็นไปหรอ
แล้ว
ลงมันเลย
เบิ่งครับเจ้าของมันมาคุมเอง
เรียนแล้วเพื่อน
เวียนเสียสวนตามหาบ่ได้
อันนี้คนทะเลนดินลงครับอันนี้คนทะดันดิน
สวนอะไรเนี่ย ฮะแต่สวนเราอย่างไรเนี่ย
ไปสอบภาษี
โอ้
เห็น
ใส่เสื้อนี่ไม่เสื้อ เสื้อที่เราอุ้ยทีมงาน ไอ้อันนี้กันบอกนะ
เดี๋ยวแม่อะไรผู้ใหญ่อะไรเหรอ
ไอ้
เนี่ย โทรมาหากัน
ไอ้ไม่ได้หรอกเอาเลย
หยุดการระบาดของโควิด -19 นะคะ เดี๋ยวเราไปอยู่บ้านแล้วก็อ่านหนังสือกับ
40แรง
โอ้ไปตรงไหน
เรียนว่า
ผมบอกว่าคันนี้รถไหมรถไหมรถทางรถเก่าคนนี้
สภาพดีครับนี่ สภาพดี
มันหัวเนี่ยมันต้องแต่คล้ายๆมียังช็อตไหมแต่
ได้
เดี๋ยวย่ำส่ง
ได้ เวลาเรียนมันดังกันเหรอ ได้สตาร์ทมันจอดลงเก้า
โอ้เก้าดำหมดซะหน่อยวะโมเมนต์เก้านั่น
ถ้าบ่อยากเป็นโค
เอาสามเอ็มไปเหรอเจ้า
วิดมาสั่งชีวิต
โมเมนต์เก้าดำหมด
สัญญาสิ
สามเอ็มไปอยู่
นั่นเหรอ
สิหาเธอไปฮอด
อุ้ยโหดว่ะ
มือตาย
โอ้โหเหนียวเลย สองหน้าสามเอ็มอันนี้โมเมนต์สามเอ็ม
สองนายสามเอ็ม
เอออันนี้โมเมนต์สามเอ็มนี่สี่เอ็มเลย มันบ่ได้เหนียวมาเลยวะ
บ่เหนียวบ่เหนียวเลย
โรคระบาดโควิดจังแม่นติด
เอา
โรคหลงมาคนง่ายติดง่ายจังสั่นบ่ หากอ้ายบ่
สิแล้วก็บ่แล้วเว้ย ครับตอนนี้ก็แล้วแล้วครับเพิ่นกำลัง
โอ้ยอย่าหาอันนี้ง่ายคนโอ้
คัด
มันจะบาท
เดี๋ยวเราเรื่องของ
ไปยัง
บอมมันมาน้ำกัน
โอ้
มือเสียพอกันมื้อนี้
Okay. Yeah.
ผมเป็นหยังครับบ่ได้อายบ่ได้ครับเห็นทั่วประเทศ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สองขางซ้ำกันเลยเสีย
มันบ่ทันขันเอาด้วยนี่ โอ้ยผู้นี้เสียผู้นี้อะไรสุด
อายอย่างเงี้ยนี่โอ้ช่องไม่ครับ เจ้าของคนสนับสนุนบ่ค่อยอยากลง YouTube วันใด
เจ้าร้อยเลย
บอกว่าไปคิดมาก่อน
พูดไปหาพอคุณมาพอคุณกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วนะ ไปกินไปก่อนมันวันนี้ไปกินไปอยู่
โอ้พอคุณพอคุณ
วันน้องกุ้นก็โอ้ยเจ๋เข็มเอ้า
กดไลค์กดติดตาม
วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เลยครับทีมงานรถหล่อ ของเสียนี่ครับวันนี้
แต่มันขาดหมดแล้ว
นี่ครับก็หล่อ
สนใจยังเนาะ
ร้านเพิ่มมูลสุดว่าสาขาสอง